นมัตถุรัตนตยัสสะขอความน้อมน้อมจงมีแด่พระรัตนตรัย ก็ขอโอกาสสาธมิกในการกล่าวธรรมแสดงธรรม เอาวันนี้อาตมาก็จะนำเอา ไตรสรณะมา อธิบายเพิ่มเติมต่อนะเขายังไม่ได้จบ เพราะมีรายละเอียดที่เราจะต้องทำความเข้าใจให้ชัดเจนขึ้น เมื่อวานได้กล่าวไปถึง พุทธรัตนะ ธรรมารัตนะแล้วก็สังฆรัตนะแล้ว ทบทวนกันนิดนึงพุทธรัตนะนี้เนี่ย ว่าโดย สภาวะของพุทธรัตนะก็คือ พระพุทธเจ้าเนี่ยมีสภาวะอย่างไรจำได้ไหม พระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ย เป็นที่พึ่งในฐานะที่ว่า เป็นผู้นำเอาประโยชน์ มาให้กับพวกเรา ส่วนพระธรรม พระธรรมเนี่ยเป็นที่พึ่งในฐานะที่ เป็นเครื่องชี้นำ เครื่องชี้นำเนี่ยให้เรา ได้ประพฤติปฏิบัติได้ถูกต้อง ในสิ่งที่เป็นประโยชน์ ส่วนพระสงฆ์เนี่ย เป็นที่พึ่งในฐานะว่าเป็นเนื้อนาบุญ เป็นเนื้อนาบุญ และเมื่อวานอาตมาก็ได้ขยายความว่าสงฆ์แล้วว่า ความหมายของสงฆ์เนี่ยก็มีอยู่สองอย่าง ในฐานะของหมู่ก็คือหมายถึงภิกษุ สี่รูปขึ้นไป ก็เรียกว่าสงฆ์ อีกความหมายหนึ่งโดยสภาวะก็คือว่าพระสงฆ์ก็คือผู้ที่ประพฤติปฏิบัติธรรม ตามที่พระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยได้ทรงแสดง แล้วก็บรรลุเป็นพระอริยบุคคล นี้เรียกว่าสงฆ์ บุคคลที่บรรลุเป็นพระอริยะเนี่ย เราสามารถ ที่จะรู้ได้ด้วยตาไหม เราก็รู้ไม่ได้ ไม่สามารถที่จะเห็นได้ด้วยตา ด้วยเสียง ด้วยการฟังเสียงหรือแม้กระทั่งการดมกลิ่น เหล่านี้ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าคนใดเนี่ยเป็นพระอริยะ ความจริงแล้วเนี่ยก็รู้ได้บ้างรู้ไม่ได้บ้างตามความรู้สึกของแต่ละบุคคล การที่ว่า บุคคลจะรู้ว่าเป็นพระอริยะได้เนี่ยพระองค์เนี่ยก็เลยได้ประสงค์ ประทาน เครื่องเอ่อ ให้เอ่อเป็นเครื่องบ่งบอกถึงว่า นี้คือพระอริยะ ก็ได้แก่การ ให้สัญลักษณ์ก็คือผ้ากาสาวพัสตร์ หรือจีวรที่บุคคลที่ออกบวชจากเรือนเนี่ยบวชในพระศาสนาของพระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยได้สวมใส่ก็คือผ้ากาสาวพัสตร์เป็นเครื่องหมายแห่งพระอริยบุคคล อย่างนี้ลักษณะแบบนี้ นั้นบุคคลใดก็แล้วแต่ที่สวมใส่ผ้ากาสาวพัสตร์ บุคคลเหล่านั้น เรียกว่า สมมุติสงฆ์ เป็นสงฆ์สมมุติสมมุติว่าเป็นพระอริยะ แต่ทีนี้ก็จะมาถามความเข้าใจของพวกเราดูว่า พระสารีบุตร เป็นพระอริยะบุคคลไหม พระสารีบุตร เป็นพระอรหันต์ เป็นพระอริยะบุคคล พระสารีบุตรเนี่ย ถ้าเราเห็นเนี่ย ก็เป็นภิกษุรูปหนึ่งใช่ไหม ภิกษุที่สวมใส่ผ้ากาสาวพัก ดังนั้นพระสารีบุตรเนี่ยเป็น พระสงฆ์หรือเป็นสมมุติสงฆ์ อ่ะเราลองพิจารณาดูจะเรียกว่าอะไรดีพระสารีบุตรเนี่ยเป็นสงฆ์หรือเป็นสมมุติสงฆ์ ก็ต้องกล่าวว่าอย่างนี้โดยสภาวะของพระสารีบุตรแล้วเนี่ยเป็นสงฆ์ แต่โดย การนุ่งห่มผ้ากาสาวพักเนี่ยเรียกว่าสมมุติสงฆ์ นะเราต้องเข้าใจให้ถูกนะ เพราะว่าพระอริยบุคคลเนี่ยเราไม่สามารถเห็นได้ด้วยตา โดยสภาวะของของบุคคลนั้นเนี่ยโดยสภาวะของเขาเองเนี่ยเขารู้เอง ว่าเขาเป็นสงฆ์หรือเป็นพระอริยบุคคลแล้ว แต่บุคคลทั่วไปเนี่ยจะไม่รู้ จะไม่รู้หรอกว่านี่คือพระอริยสงฆ์ ก็ต้องอาศัยอะไร ผ้ากาสาวพักนั่นแหละ บ่งบอกว่านี้คือ พระอริยสงฆ์ ซึ่งบุคคลที่สวมใส่ผ้ากาสาวพักทั้งหมดทุกรูปภิกษุทุกรูป เรียกว่าสมมุติสงฆ์โยมต้องเข้าใจสภาวะเหล่านี้ อันนี้ก็จะนำมาบอกกล่าวเพื่อให้เราเข้าใจให้ชัดเจนขึ้นวันนั้นภิกษุ ภิกษุที่สวมใส่ผ้ากาสาวพักที่เราเห็นอยู่นั่นแหละ ให้เรารู้เลยว่านี่คือสมมุติสงฆ์โยมสามารถที่จะถวายทาน ได้แล้วก็อานิสงส์ของทานก็มีความไพบูลย์แบบนี้ นั้น ถ้าเราเข้าใจแบบนี้เนี่ยเราก็จะสามารถที่จะถวายทานให้กับภิกษุได้ทุกรูปโดยวางใจว่านี้คือ พระอริยบุคคล นะให้เข้าใจงั้นพระองค์ยังกล่าวเลยว่า แม้แต่ในอนาคตเนี่ย ในคราวที่ศาสนากำลังจะสิ้น ภิกษุผู้ทุศีเนี่ยมีเครื่องหมายก็คือแค่ผ้า ผ้ากาสาวพักเนี่ยที่ร้อยเป็นต้มหูคล้องไว้เนี่ย บุคคลที่ ให้ทานใน ภิกษุผู้ทุศีนั้นเนี่ยก็มีอานิสงส์ที่นับประมาณไม่ได้เช่นกัน เหมือนกันเลยนะเพราะว่าอะไร ขึ้นอยู่ที่ว่าทายกหรือผู้ให้ทานนั้นเนี่ยวางใจแล้วว่านี้คือพระ อริยบุคคลผู้บริสุทธิ์บริสุทธิ์บริบูรณ์ ก็คืออาศัยสัญลักษณ์นั่นแหละ เป็นเครื่องแล้วก็น้อมใจไปในพระอริยบุคคล การถวายทานครั้งนั้นก็เปรียบเหมือนกับการถวายในพระอริยบุคคลนั่นแหละ ไม่ได้ต่างกัน อยู่ที่เราผู้ที่ถวายเท่านั้นเองว่า เราได้วางใจได้ถูกต้องตามสภาวะนั้น อ่ะ อันนี้ก็เป็นการสรุปความของสงฆ์ให้ทราบอย่างชัดเจน ต่อมาก็คือว่าเรารู้คำว่าสรณะสรณะแปลว่าการเบียดเบียนคือการทำลาย การฆ่าซึ่ง ความเศร้าหมองคือความกลัวทั้งหลายทั้งปวงอันนั้นเขาเรียกว่าสรณะ คราวนี้มาดูคำว่า สรณคมบ้าง คำว่าสรณคมคืออะไร ท่านกล่าวว่าชื่อว่าสรณคม เพราะเป็นจิตตุบาทที่ดำเนินไป โดยอาการที่มีพระรัตนตรัยเป็นเบื้องหน้า มีกิเลสอันถูกความเลื่อมใส ทำลายแล้วและความเคารพใน พระรัตนตรัยนั้นเพราะความเคารพในพระรัตนตรัยนั้น เพราะฉะนั้นคำว่าการสรณคมคือการถึง สรณคมนั้นน่ะ โดยสภาวะคืออะไรจิต จิตของตนนั่นแหละ ที่น้อมไป โดยมีพระรัตนตรัยเนี่ยเป็นเบื้องหน้า นะโดยมีพระรัตนตรัยเบื้องหน้า ซึ่งเมื่อเราน้อมใจไปแบบนั้นแล้วเนี่ยกิเลสก็จะถูกทำลาย จะถูกทำลายไป ทีนี้ผู้ที่เข้าถึงสรณะเนี่ย ได้แก่ อะไร เรารู้คำว่าสรณคมนะก็คือการเข้าถึงสรณคมเนี่ยมีสภาวะก็คือมีจิตที่น้อมไปในพระรัตนตรัย นะมีความเคารพในพระรัตนตรัย อันกิเลสละ ถูกทำลายแล้ว ผู้ที่เข้าถึงสรณะล่ะเป็นยังไง มาดูถึงผู้ที่เข้าถึงสรณะ ชื่อว่าเข้าถึงสรณะก็ได้แก่ สัตว์ผู้มีพระรัตนตรัยนั้นพร้อมแล้ว ย่อมถึงสรณะอธิบายว่า ย่อมเข้าถึงอย่างนี้ว่า รัตนะสามเหล่านั้นเป็นที่พึ่งของเราเหล่านี้ เป็นที่พึ่งของเราคือรัตนะทั้งสามเหล่านี้เป็นที่ นับถือของเรา ดังนี้ด้วยจิตุบาท ที่ได้กล่าวมาแล้วนี่แหละหรือด้วยจิตที่มีความเลื่อมใสนั้น เพราะนั้นเวลาเราเข้าถึงพระเอ่อเรากล่าวคำว่า พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิเนี่ยเราก็น้อมน้อมจิตไปในพระรัตนตรัยนะว่าเป็นที่พึ่งนะเป็นที่บูชาของเรา ประเภทของสรณคมเนี่ย ก็จะมีอยู่สองประเภท สรณคมเนี่ยมีอยู่สองประเภทหมายถึงการเข้าถึงสรณคมเนี่ยมีอยู่สองอย่าง ในสองอย่างนั้นเนี่ยก็คือเป็นโลกุตระสรณคม กับเป็นโลกิยะสรณคม โลกุตระหมายถึงอะไร หมายถึง จิตที่ข้ามจากโลกแล้ว คือไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดอีกแล้วมีภพอันถูกทำลายแล้ว บุคคลที่เข้าถึงโลกุตระสรณคมเนี่ย ก็หมายถึงพระอริยบุคคล นะตั้งแต่โสดาบันเป็นต้นไป บุคคลเหล่านี้เมื่อบรรลุเป็นพระอริยบุคคลแล้วเนี่ย เขาจะไม่มีวันที่จะทำลายสรณคมอย่างเด็ดขาด เพราะอะไรเพราะทำลาย ความเห็นผิดทั้งหมดได้แล้ว โลกุตระสรณคมเนี่ยว่าโดยบุคคลก็ได้แก่ผู้ที่เห็นอริยสัจ ก็คือพระอริย บุคคลนั่นแหละ ว่าโดยอารมณ์แล้วเนี่ย โลกุตระสรณคมเนี่ยมีพระนิพพานเป็นอารมณ์ ถ้าว่าโดยกิจแล้วเนี่ย ก็คือย่อมสำเร็จในพระรัตนตรัยทั้งสาม โดยการตัดขาด อุปกิเลส ด้วยสรณคมในขณะแห่งมรรคจิตหมายความว่าบุคคลที่บรรลุเป็นพระอริยบุคคลในขณะที่บรรลุนั้นน่ะ จะมีการ ทำลายกิเลส ทำลายกิเลสก็ในขณะแห่งมรรคนั้น เพราะนั้นในโลกุตระสรณคมเนี่ยถ้าว่าโดยบุคคล ก็คือพระอริยบุคคล ถ้าว่าโดยอารมณ์ มีพระนิพพานเป็นอารมณ์ ถ้าว่าโดยกิจก็คือ มีการตัดขาดอุปกิเลสด้วย มรรคจิตนะอันนี้ก็คือโลกุตระสรณคม ทีนี้ สรณคมประเภทที่สองก็คือ โลกิยะ สรณะ สรณคมก็คือหมายถึงพวกเรานั่นแหละ ว่าโดยบุคคลก็ได้แก่ปุถุชนทั้งหลายก็คือพวกเรา ปุถุชนก็คือผู้ที่มืดบอด ผู้ที่มี ดวงตามืดบอด ผู้ที่ต้องคอยแหงนหน้ามองพระศาสดา นะเนี่ยคือผู้ปุถุชนทั้งหลาย เป็นต้น ว่าโดยอารมณ์ นะ โลกิยะสรณคมเนี่ยถ้าว่าโดยอารมณ์แล้วก็คือมี พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณเนี่ยเป็นอารมณ์ นะ ถ้าว่าโดยกิจ ก็คือสำเร็จได้ด้วยการข่มกิเลสยังไม่ได้ประหารนะแค่ข่มไว้เท่านั้นเองข่มกิเลสด้วยสรณคมนั่นแหละ โลกิยะสรณคมเนี่ยว่าโดยอรรถแล้วก็ได้แก่การได้เฉพาะซึ่งศรัทธา ในวัตถุสามทั้งหลายมีพระพุทธเจ้าเป็นต้น และสัมมาทิฏฐิซึ่งมีศรัทธาเป็นมูล ที่ท่านเรียกว่า ทิฏฐุชุกรรมเป็นผู้มีความเห็นตรงรู้ว่านี่คือ รัตนะที่ประเสริฐ รู้ว่านี่คือ บุคคลที่นำประโยชน์อย่างสูงสุดมาให้ นะทิฏฐุชุกรรมเนี่ยก็เป็นหนึ่งในบุญกิริยาวัตถุสิบนั้น อันนี้เราก็ได้เข้า เอ่อเข้าใจถึงประเภทของสรณคมแล้ว คราวนี้มาดูการเข้าถึงสรณคมบ้าง การเข้าถึงสรณคมนั้นเนี่ย มีด้วยอาการสี่อย่างอย่างใดอย่างหนึ่งคือ การมอบกายถวายชีวิต หนึ่ง โดยมีพระรัตนตรัยเป็นเบื้องหน้าหนึ่ง โดยการมอบตัวเป็นศิษย์หนึ่ง และโดยความนอบน้อมหนึ่ง ในสี่อย่างนั้นที่ชื่อว่าโดยมอบกายถวายชีวิต ได้แก่การสละตนถวายแด่พระพุทธเจ้าเป็นต้นว่าอย่างนี้ว่า ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปข้าพเจ้าขอ มอบถวายตนแด่พระพุทธเจ้าแด่พระธรรมและแด่พระสงฆ์ อีกอย่างหนึ่งพึงทราบความอย่างนี้ว่า ข้าพเจ้าขอสละตนแด่พระพุทธพระผู้มีพระภาคเจ้าแด่พระธรรม แด่พระสงฆ์ ข้าพเจ้าขอสละชีวิต ดังนี้เป็นอันข้าพเจ้าสละตนเป็นอันข้าพเจ้าสละชีวิตแล้วทีเดียว ข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าเป็นสรณะเป็นที่เล้นเป็นที่ฟังของข้าพเจ้าจนสุดสิ้น สิ้นชีวิตด้วยประการฉะนี้อันนี้คือ การมอบกายถวายชีวิตแด่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ที่ชื่อว่าโดยมีพระรัตนตรัยเป็นเบื้องหน้าได้แก่ความเป็นผู้มีพระรัตนตรัยเป็นเบื้องหน้าอย่างนี้ว่า ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้ามีพระพุทธเจ้าพระธรรม และพระสงฆ์เป็นเบื้องหน้า ขอท่านทั้งหลายจงทรงจำข้าพเจ้าไว้ดังนี้ อย่างที่เรากล่าวว่าพุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ อันนี้ก็มีการเป็นการกล่าวโดยมีพระรัตนตรัยเป็นเบื้องหน้า และเช่นกับสรณคมของอลวกะยักษ์ อลวกะยักษ์เนี่ยก็ถึง รัตพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งเหมือนกันอย่างนี้ว่า โสอาหังวัจลิสามิ คามาคามังปุลาปุลัง นมัสสมโนสัมพุทธัง ธัมมัสสะจะสุธัมมตัง ข้าพเจ้านั้นจักเที่ยวไปจากบ้านสู่บ้าน จากเมืองสู่เมือง ขอนมัสการพระพุทธเจ้า และพระธรรมของพระองค์อันเป็นธรรมดี ดังนี้แหละ นี่อลวกะยักษ์นะ ก็กล่าวคาถานี้ แล้วก็ท่องเที่ยวไป คาถานี้เนี่ยโยมก็จำไว้เหมือนกันเวลาเราไปในที่ต่างๆ ขับรถไปเนี่ยเราก็ใช้คาถานี้ เมื่อเจอเจดีย์เราก็เข้าไปกราบไหว้ ก็อาศัยคาถานี้นั่นแหละ เป็นการอ้างอิง เป็นการพูดถึงกล่าวถึงการไปสู่ที่ในที่ต่างๆ จากบ้านสู่บ้าน จากเมืองสู่เมือง แล้วก็เพื่ออะไร เพื่อเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า และเพื่อเคารพพระธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้า ทีนี้ต่อมาที่ชื่อว่ามอบตัวเป็นศิษย์ ก็ได้แก่การเข้าถึงความเป็นศิษย์อย่างนี้ว่า ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าเป็นอันเตวาสิกของพระพุทธเจ้าของพระธรรมและของพระสงฆ์ ขอท่านทั้งหลายจงทรงจำคำข้าพเจ้าไว้ดังนี้ อีกประการหนึ่ง พึงเห็นสรณคมของพระมหากัสสปะอย่างนี้ว่า ถ้าข้าพเจ้าจะพึงเห็นพระศาสดา ก็ขอเห็นพระพุทธพระผู้มีพระภาคเจ้าเท่านั้น ถ้าข้าพเจ้าจะพึงเห็นพระสุคต ก็ขอเห็นพระผู้มีพระภาคเจ้าเท่านั้น ถ้าข้าพเจ้าจะพึงเห็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็เห็น ก็ขอเห็นพระผู้มีพระภาคเจ้าเท่านั้น อันนี้เป็นการเอ่อมอบตัวเป็นศิษย์ของพระมหากัสสปะแบบนี้ ที่ชื่อว่าโดยความนอบน้อมได้แก่การทำความเคารพอย่างยิ่งในพระพุทธเจ้าเป็นต้นอย่างนี้ว่า ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าขอทำการอภิวาท ลุกขึ้น รับอัญชลีทำสามีจิตกรรมแด่วัตถุสามมีพระพุทธเจ้าเป็นต้นเท่านั้น ขอท่านทั้งหลายจงทรงจำข้าพเจ้าไว้อย่างนี้ อันนี้ก็เป็นการแสดงความนอบน้อม อีกอย่างหนึ่งพึงเห็นสรณคมของพราหมณ์พรหมายุอย่างนี้ว่า ครั้งนั้นแลพราหมณ์พรหมายุ ได้ลุกจากอาสนะ ห่มผ้าเฉวียงบ่า มอบศีรษะลงแทบพระยุคลบาท ของพระผู้มีพระภาคเจ้า จุมพิษพระยุคลบาท นวดเฟ้นด้วยฝ่ามือ และประกาศชื่อว่า ข้าแต่ ท่านพระโคดมผู้เจริญ ข้าพเจ้า พราหมณ์พรหมายุ ข้าแต่พระพุทธโคดมผู้เจริญ ข้าพเจ้าพราหมณ์พรหมายุด้วยประการชนี้ คือเข้าไปกราบพระยุคลบาทแล้วก็จุมพิษแล้วก็นวดเฟ้นแล้วก็ประกาศชื่อของตน นี้เนี่ยคือเป็นการแสดงความนอบน้อม เมื่อกระทำโดยอาการสี่อย่างนี้แม้อย่างใดอย่างหนึ่ง ย่อมเป็นอันรับสรณคมได้ดีแล้ว เนี่ยการทำอย่างนี้เนี่ยที่เราพวกเราทำ ทุกวันที่เรามีการกล่าวระลึกถึงคุณของพระรัตนตรัยแล้วเราก็กล่าวถึงการเข้าถึงสรณคม โดยมีการกล่าวว่าพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิแม้ครั้งที่สองแม้ครั้งที่สาม อย่างนี้ก็เป็นการกล่าวว่าเรานั้นเป็นผู้เข้าถึงรัตนะทั้งสาม อย่างเรียบร้อยแล้ว นะนี่ก็คือเป็นการกล่าวถึงผู้ที่เข้าถึง สรณคม ทีนี้มาดูความหมายของ รัตนะบ้าง รัตนะนั้นนะมีความหมายอะไรบ้าง ชื่อว่ารัตนะเพราะอาจว่าให้เกิดความยินดี อันนี้คือเป็นความหมายอันที่หนึ่ง เหมือนกับเราเนี่ยเรา ไปกราบไหว้ พระพุทธรูปไปกราบไหว้เจดีย์โยมจะมีความรู้สึกปลื้มปิติ นะบางครั้งก็รู้สึก ขนลุกซาบซ่านอย่างนั้นก็มีในบางโอกาส นั้นก็เป็นความหมายของรัตนะเนี่ยคือทำให้เกิดความยินดี ความหมายที่สองรัตนะเพราะมีอรรถว่าทำความเคารพ นะเมื่อเราได้พบเห็นเนี่ยพระพุทธพระพุทธรูป เราจะสังเกตในเวลาเราเจอพระพุทธรูปเราก็จะยกมือไหว้โดยอัตโนมัติใช่ไหม บางครั้งเนี่ยเราอาตมาเดินไปในบิณฑบาตเนี่ยโยมเดินสวนมาก็หยุดนะแล้วก็แสดงความเคารพอันนี้คือความหมายของรัตนะนั่นแหละ นะที่โยมได้กระทำ อธิบายว่าคนทั้งปวงเนี่ยทำการบูชาและอภิวาทเป็นต้นซึ่งรัตนะนั้นอย่างเดียว ด้วยของหอมบ้างและด้วยดอกไม้เป็นต้นบ้าง จึงชื่อว่ารัตนะนั้นเพราะทำความเคารพนะเราก็เอาดอกไม้ของหอมเครื่องบูชาใดๆก็แล้วแต่ ไป แสดงความเคารพก็คือถวายทำเป็นเครื่องสักการะบูชานั่นแหละ อีกอย่างหนึ่งรัตนะนั้นเพราะอาจว่ามีค่ามาก อธิบายว่าจักกะรัตนะ มีค่าหาไม่ได้ เพราะทรัพย์ยังมีค่าประมาณเท่านี้ จึงชื่อว่ารัตนะ แม้เพราะว่ามีค่ามาก คือจักกะรัตนะกับรัตนะที่เป็นเพชรพลอยเนี่ย จักกะรัตนะเนี่ยจะมีค่านั้นหามิหาค่าประมาณไม่ได้ แต่ถ้าเกิดเป็นพวกเพชรพลอยทองเนี่ยเป็นรัตนะนั้นน่ะก็ยังมีค่าที่กำหนดได้ใช่ไหมว่ามีค่าประมาณเท่านี้ แต่ถ้าเป็นจักกะรัตนะแล้วเนี่ยหาค่าไม่ได้เลย อันนี้คือความหมายคือ มีค่ามาก อีกอย่างหนึ่งที่เรียกว่ารัตนะเพราะอาจว่าเห็นได้ยาก อธิบายว่าพระเจ้าจักรพรรดิ อธิบายว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระเจ้าจักรพรรดิ ย่อมเกิดขึ้นได้เฉพาะในกาลบางคราวเท่านั้น ไม่ได้เกิดได้ทุกครั้งนะโยม รัตนะเหล่านี้เนี่ยก็คือพระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าและก็พระเจ้าจักรพรรดิเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นได้ ได้ง่าย ฉะนั้นจึงชื่อว่ารัตนะเพราะอาจว่าเห็นได้ยาก คือเห็นได้ยากนั่นแหละเราไม่สามารถเห็นได้ง่ายๆแม้ทุกวันนี้เนี่ยแม้ว่าพระศาสนายังดำรงอยู่เนี่ยแต่การได้เห็นพระพุทธเจ้าเนี่ยก็ไม่ได้ละ เพราะว่าพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นปรินิพพานไปแล้วอย่างนี้เนี่ยจึงชื่อว่าเห็นได้ยาก อีกอย่างหนึ่งชื่อว่ารัตนะเพราะอาจว่าเป็นของใช้ของสัตว์ผู้ที่ไม่สาม นะรัตนะเหล่านี้เป็นของใช้ของสัตว์เนี่ยผู้ไม่สาม อธิบายว่ารัตนะนี้นั้นย่อมเกิดขึ้นแก่สัตว์อันโอฬารไม่ต่ำโดยชาติลูกตระกูล และความเป็นใหญ่เป็นต้น หาเกิดขึ้นแก่สัตว์อื่นไม่ดังนี้จึงชื่อว่ารัตนะเพราะอาจว่าเป็นเครื่องใช้สอยของสัตว์ผู้ไม่สาม เราจะเห็นว่า บุคคลที่จะมีรัตนะประดับประดาได้เนี่ยก็ต้องเป็นบุคคลผู้มีศักย์ใหญ่ นะผู้มีศักย์ต่ำเนี่ยอย่างพวกทาสกรรมกรเนี่ยจะมีรัตนะมาประกอบมาประดับได้ไหมก็ไม่ได้ เพราะเหล่านะเพราะอย่างนั้นเนี่ยท่านจึงกล่าวว่า รัตนะเหล่านี้เนี่ยเป็นเครื่องใช้สอย เครื่องประดับของสัตว์ผู้ไม่สามนะอันนี้ก็นำมาบอกกล่าวก็ยังไม่จบนะโยมแต่เวลาเนี่ยหมดแล้ว นะเวลาก็หมดแล้วอันนี้ก็ไปนำเอาความหมายของคำว่าสรณคมการเข้าถึง สรณะการยึดถือเป็นที่พึ่งเนี่ยเป็นอย่างไร แล้วก็อธิบายถึงความเป็นรัตนะว่าเป็นอย่างไร ทีนี้พรุ่งนี้เนี่ยจะมากล่าวถึงอานิสงส์ บุคคลที่เข้าถึง สรณคมเนี่ย มีอานิสงส์อย่างไร อันนี้พลาดไม่ได้แล้วก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่ ท่านทั้งหลายเนี่ยควรจะต้องเข้าใจ เพราะหลายๆคนก็ทำลายสรณคมโดยที่ไม่เข้าใจ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ ก็จะนำมาบอกกล่าวขยายความต่อในวันพรุ่งนี้ก็ขออนุโมทนากับบุญกุศลที่ท่านทั้งหลายนั้นเป็นผู้มี จิตศรัทธาเลื่อมใสในพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นผู้มีความอนุเคราะห์ เข้ามาอุปถากอุปถัมภ์ภิกษุสงฆ์ ให้สามารถดำรงอยู่ได้ในพระธรรมวินัยนี้ ก็ขอให้บุญกุศลทั้งหลาย ทั้งปวงที่ท่านทั้งหลายได้กระทำไว้ดีแล้วในครั้งนี้ จงเป็นเหตุเป็นปัจจัยท่านทั้งหลายได้พบแต่ความสุข มีความเจริญรุ่งเรืองในกิจการงานของตนของตนมีความเจริญรุ่งเรืองในธรรม เป็นผู้มีสติมีปัญญาฉลาดในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อความสิ้นไปแห่งวัฏทุกข์กล่าวคือการบรรลุถึงมรรคผลนิพพานด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ